ป่าผักกูดค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่ โหกำลังขึ้นเต็มเลย อ่ะนี่ก็ยังมี นะ นี่ก็ยังมีนะเห็นไหม กำลังขึ้นมา เนี่ย <laughs> เฮ้ย ขึ้นมาให้เห็น เอ้ย โอเค อ้าวนู่นนี่ค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหม อุ้ยมันขึ้นมามันโผล่ขึ้นมานะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่นี่เขียวๆเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ เนี่ย มันชอนขึ้นมา มันงามมากเลยดูสิคะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเนี่ย อือหือ เอาสักหน่อย ว้าย เก็บเก็บนะ โอ้โหกำลังงามๆเลย ยังไม่หมดนะเต็มเลยแต่ว่าไม่เอา เนี่ยค่ะทุกคนมาเลือกได้ นี่ โอ้ย ก้านมันนะ มันโอ้ยนะสะอ่อน โอ้ยมันงามเพื่อนๆทุกคนเลยนี่ เฮ้ย จะไม่เก็บกดไม่ได้นี่ นี่ก็กอ นี่ว่าจะไม่เก็บไหม อดไม่ได้อะดู นี่ ป่าผักกูดนะคะทุกคนนี่ เออนี่ ต้องเดินดีๆนะไม่งั้นเหยียบเขา เนี่ย เนี่ยเขาโผล่มาให้เห็นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยกำลังจะขึ้น เต็มเลยนะคะอันฝั่งนี้ต้นเล็ก ฝั่งต้นใหญ่ๆไม่เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้ เดี๋ยวจะเข้าไปลุยข้างหน้ามันกำลังขึ้น ไปลุยด้วยกัน เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย กำลังขึ้น นี่ ผักกูดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อันนี้ก็อันนี้ก็ผักกูด แต่อันนี้ไม่ไม่เอาเพราะว่า อ่ามันผอมเอาไว้สักนิดหนึ่ง ถ้าไม่มีต้นใหญ่นะก็จะเอาอยู่ นี่ เก็บได้อยู่ นี่ กรอบเล็ก เก็บได้อยู่แต่ว่าต้นมันเล็กนิดนึง แล้วก็ไปทางนี้ค่ะ นี่นี่นี่ เนี่ย เนี่ย อันนี้คิดว่าไม่เอา นี่ก็ต้นหนึ่ง นะ นี่ก็สองกอติดกันเลย เนี่ยสองกอติดกันเลย คิดว่าคงไม่เอาเอาไว้ให้มันโตนี่ เนี่ยค่ะ เอาแต่อันใหญ่ๆมัน เนี่ย ว่าจะไม่เอานะ เสียดายเพราะมันยาว อุ้ย ว่าจะไม่เก็บก็เสียดายมัน ไหนก็มาละนี่ งามมากเลยดู เนี่ยขึ้นเต็มเลยนะ กำลังเต็มเลยผักกูดอ่ะนู่นป่ามัน ป่าผักกูดค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่ โหกำลังขึ้นเต็มเลย ดูสิกันนะ ข้างข้างในอ่ะหนาตึบเลยนะเนี่ยดูดู ปาดก็ขึ้นเต็มเลย เนี่ยป่าผักกูดทั้งนั้นเลย แต่นี่ด้านในนะขอบอกไว้ก่อน ด้านในไม่เป็นก็เก็บด้านนอกพอแล้วด้านนอกนี่ก็พอแล้ว เหลือเฟือ นี่เห็นไหมนี่ก็ผักกูด นี่ เฮ้ย ว่าจะไม่เอาก็เอาสักหน่อย มันผอมไม่เอาพอแล้ว ฮะ ต้นเล็กๆอ่ะ นี่ เต็มเลยนี่ ลูกมันนะคะกอมันอืม แล้วก็ลูกกำลังโตนี่นี่เห็นไหม ลูกมันกำลังโผล่อืม ลูกหลานมันกำลังโผล่ เนี่ยเต็มเลยค่ะเนี่ยเล็กๆลูกหลานมันทั้งนั้นเลย เนี่ยลูกหลานมันทั้งนั้นเลย นี่ไปนู่นอ่ะนู่นไปนู่นเลยนู่น เนี่ยผักกูดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆเนี่ย เนี่ยผักกูดนั่นเลยกำลังขึ้น นี่นะกำลังขึ้นนี่ มันก็กำลังขึ้น อันนี้ขึ้นยาวแล้วแหละพอเก็บได้แล้วแต่ไม่เก็บ เพราะว่าได้เยอะละ นู่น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 เต็มเลยอ่ะ โอ้ยป่าผักกูดเพื่อนๆเอ้ย เยอะมากเลยปีนี้อือหือ เนี่ยผักกูดนะเนี่ย ถ่ายย้อนแสงไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยแต่ไม่เอา เพราะมันได้เยอะแล้ว นี่ นี่ พอแล้วพอแล้วอ๋อเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ถ่ายให้ดูนี่มีแต่กอผักกูด อ่ะมาทางนี้นี่นี่ ผักกูดทั้งนั้นเลย อ่ะป่าผักกูดมาถ่ายให้ดู เนี่ยผักกูด มีแต่ผักกูดโอ้โหไปด้วยเลยค่ะ เล็กๆเป็นเบี้ยเต็มเลยเต็มเลยผักกูดเต็มเลยเพื่อนๆได้นี่ เยอะแยะเลยกำลังโผล่เต็มเลยนะเต็มเลย นี่ นี่ก็ผักกูดนะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่เก็บนี่ผักกูดเต็มเลยนะ นี่ ไปนู่นอ่ะ ไปนู่นอ่ะด้านนอกไปนู่นอ่ะเยอะๆไปตามไปดูนี่ทุกคนนี่ นี่เห็นไหมนี่ ที่ขึ้นก็มีขึ้น เล็กก็มีก็มี นู่น เนี่ย กำลังขึ้นเยอะแยะเลย นู่นก็ใช่นะนะเต็มเลยอ่ะไป เนี่ยเห็นไหมคะ คิดว่าคงไม่เก็บ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนี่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  เปิดออกมา นี่ เต็มเลยเพื่อนๆทุกคน ป่าผักกูดโอ้ยที่เป็นตอขึ้นนะก็มีเยอะแยะเลยนี่นี่ เต็มเลยนู่นนู่นนู่นอันนี้นี่ก็กำลังขึ้นนะ นี่นี่ก็กำลังขึ้นนี่ นี่นี่ก็กำลังขึ้นนี่ นี่เยอะมากเลยนี่ อันนี้ก็กำลังขึ้นนี่ นี่เต็มเลย แต่ว่าเก็บเยอะแล้วก็ถ่ายให้ดู นี่ เนี่ย ผักกูดเนี่ยอร่อยนะนี่ ต้นสูงเนี่ยเอาสักหน่อยสิ มันสูง นี่ เฮ้ย เยอะแล้วเยอะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เนี่ยค่ะ โอ้ยนี่ นี่ กำลังงามเลยนี่นี่ สวยงามมากเลยเนี่ยผักกูด ถ่ายย้อนแสงนะไม่รู้เห็นหรือเปล่า แล้วก็นี่อีกโอ้ย เนี่ย สอนจริงๆเลยนี่ มองเห็นหรือเปล่าเนาะ ย้อนแสง เนี่ย เนี่ยผักกูด <laughs> หูเยอะเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู อุ้ยเอามือไป โดนเขามือไปวางตรงไหนก็มีแต่ผักกูด เนี่ยไปโดนเขาเนี่ย ต้นเล็กๆลูก ก็มาตรงนี้ค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเนี่ยนี่นี่ งามมากเลยเยอะเยอะนี่ นี่ เยอะมากเลยนี่นี่ทั้งนั้นเลยนี่ มานี่กับมานี่โอ้โหเป็นป่าเลยนะเนี่ย ทั้งอันนี้แล้วก็อันนี้